ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อกิจกรรมที่สองนะคะ ตัวอย่างขององค์กรบริษัทที่ใช้หรือตัวอย่างระบบที่มีอยู่ในการใช้งานปัจจุบันนะคะ ระบบคู่ขนานแล้วก็ระบบกระจายนะคะ ระบบคู่ขนานเป็นการดำเนินการพร้อมกันทั้งระบบเก่าแล้วก็ระบบใหม่ใหม่ในเวลาเดียวกันนะคะ เพื่อนำผลที่ได้มาเปรียบเทียบกัน ระบบคลาวด์นะคะ ระบบคลาวด์จากฟูจิสึฟูจิสึพร้อมช่วยเหลือทุกองค์กรให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ด้วยด้วยบริการด้านคลาวด์ที่ควบคุมมากที่สุด ซึ่งมีผลงานการันตีความสำคัญมากมายจากลูกค้าที่ใช้บริการคลาวด์ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความคล่องตัวทางธุรกิจและลดต้นทุนค่าใช้จ่าย Virtual ทรัพยากรคลาวด์ Virtual Virtualization สามารถแบ่งได้สามส่วนก็คือ Server Virtualization กับสองแล้วก็ Storage Virtualization แล้วก็ Network Virtualization การประมวลผลแบบคลาวด์เขาจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบใหญ่ๆ ก็คือ Private Cloud Computing กับ Cloud Computing ค่ะ แล้วก็เอ่อเวอร์ชันนะคะก็คือบริษัทซิโก้ก็ซิโก้ก็จะนำมาใช้นะคะ เดิมก็จะใช้เป็นระบบจัดเก็บข้อมูลนะคะ เออก็คือ พอได้มีการมีการทำ virtualization ทำให้ประหยัดรายจ่ายได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ด ล้านเหรียญนะคะโอเคต่อไประบบการจัดเก็บนะคะ ระบบการจัดเก็บบริษัทไดฟุกุได้นำมาใช้ก็คือ เออเอามาจะเก็บอุปกรณ์คุณภาพ จัดเก็บ และการเรียกคืนแบบอัตโนมัตินะคะ ก็จะมีเอามาใช้ในด้านแบบการผลิตการกระจายสินค้า ก็จะมีสำหรับสำหรับโหลดแบบแบบหน่วยก็สำหรับโหลดสินค้าแบบเบา แล้วก็มีระบบรางเก็บของ แล้วก็เอามาใช้ในทางด้านสายการผลิตยานยนต์ ประเภทของการผลิตห้องปลอดเชื้อนะคะ ก็จะมีสามประเภทนี้ มี Clean Storage Ship Tower สามสิบ แล้วก็ Nitrogen Pro Project Stoker โอเค
ค่ะ ต่อไปเป็นระบบการจัดเก็บข้อมูลแบบ Big Data นะคะ ก็จะเป็นบริษัท เอ่อ Netflix นะคะ คือผู้ให้บริการวิดีโอสตรีมมิ่งใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกานะคะ เก็บข้อมูลทุกอย่างในการรับชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาสถานที่อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ มีการหยุดหรือกดเร่งเวลาย้อนกลับช่วงไหนได้บ้างหรือไม่ Netflix นำผลการวิเคราะห์มาทดลองการตลาดนะคะ โดยการลงทุนสร้างซีรีส์ House of Cards นะคะ และเปิดให้ชมพร้อมกันทุกตอน ผลที่ได้คือ House of Cards ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายค่ะ กลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำเงินของ Netflix ไปนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นบริษัท Amazon นะคะ ก็เอ่อระบบ Big Data ก็จะมาช่วยการทำการวิเคราะห์นะคะ การเข้าเว็บไซต์ของเราจะสามารถนำเสนอสินค้าที่คาดว่าเราจะต้องการได้ โดยไม่ก่อให้เกิดความรู้สึกรำคาญต่อผู้ใช้เลยนะคะ ค่ะ และนี่คือเอกสารอ้างอิงค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ